ไปสองตัว หาลอกเก็บมันก่อนมันจะเห็นยากนะในการเล่น แต่ทีมงานเขาสั่งให้สอยคอยก็เลยสอยเลย นี่ทุกคน ก็เล่นน้อยนะ แม่นเจอแล้วเนาะหัวหน้า ก็ได้ซอยย่อยย่อยแม่น แม่นเพิ่นแหละ
เออคือนอนบ่ปันได้เนาะ
เออบ่ปานบ่ สุขสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับส้มสบายดีตอนค่ำๆทุกคนเลย คลิปนี้ก็สิได้ไปหาการบ้างกินมะไม้ก็ทุกคนเลย ไอ้นี่ก็ไปกับบ่าวถำนะทีมงานเฮาก็แยกย้ายกันไปทางอื่น คอยกับบ่าวถำกันยางทุกคน พากันยางไปเชื่อ กุกมาไม้บ่าวถำเพิ่นว่าเห็นไว้แล้วบ่เฮ้ยกุกไม้นะ
โตมันเลยนะ
เห็นเขาโตมันอีกมื้อนั้นน่ะได
เออเมื่อนั้นสามโต
โอ้โห เอาลองเบิ่งมื้อนี้มันสิเห็นคือเก่าบ่เลยนะได <laughs> มันสิไปใช้มันบ่กินเนาะ ทุกคน ทีนี้บ่ทำ จอบเข้าไปเซอเสียงสัตว์ทุกคน อาจจะเป็นเห็นอมหรือว่าเห็นทางการนะ จอบเข้าไปมันหกคนเนาะ ก็เลยบ่ทันได้สอยซ้ำ โอ้เสียดายทุกคนมัน บ่เห็นสายตามันนะ เห็นจะสอดสอดสอดเข้าไปซิ พอดี ยางเลาะไปเลาะมาก็ ฟ้าก็เริ่มแห้ง ก็เลยว่าทำก็สิได้พากันกลับ มือบอนพักบอนเช้าก่อน เดี๋ยวเลิกกับมืออื่นเช้าพุ่นละ หรือว่าคอนแจ้งสิพากันไปหา เลาะลัดเช้าต่อ ตอนนี้ก็เลาะมือ หลังจากที่ กินกาแฟกาแฟแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ก็ก็สิได้เลาะ มาซอย เนื้อก่อนทุกคนเลย ถือว่ารอบนี้ทีมงานเราสั่งซอยหมดแนวได้อยู่ได้กินตัวน้อยตัวใหญ่ซอยหมดเพิ่นว่า นั่นเลยก็ติดตามน้ำกันนะทุกคนนะคอยก็มากับบ่าวทำเพิ่นย่างก่อนแล้วดอก ไปลุยไปนำกันเลยทุกคน เสียงนกน้อยหลายเลยทุกคนเด้ มันฮ้องอยู่ ตกเล่นอยู่ถึงตกเล่น โอ้แม่เลยทุกคน หาตำแหน่งซอยก่อน มีเห็นก็ทุกคน เห็นแต่กระเล่นสอยลงไปสองตัว หาลอกเก็บก่อนมันจะเห็นยากนะกระเล่น แต่ทีมงานเขาสั่งให้สอยคอยก็เลยสอยเบิ่ง นี่ทุกคน กระเล่นน้อยนะ มันแต้มที่สองมัน แต้มที่สอง สองแต้ม เลาะไปเลาะมาจนฮอดกลางเล่า ปลาเล่าก็ วิทางฮอดดงอีกคน ยางไปเรื่อยเห็นห้อยบับถามยางก้อนละ ยังไม่ทันได้ สอยก็จากบาททุกคน นี่เลยค่ะ เลาะไปก่อนสายๆจึงกลับคืน ถือว่ายาง มากอะถือว่าเลิกโดโซไก่พอสมควรทุกคน บ่พบหยังเลย มาไม้กับบ่มีหยังกินมาไม้ก็ มา มาแงวเด็กสลานอยู่ บ่มีหยังกิน สิไปย่างกลับคืน เนาะ กลับคืนทางเก่า ไปต่อหน้าค่อยก็บ่จักทางแถม <coughs> บ่ทำก็จะแยกกันที่บ่อนใดแหละ ย่างออกไปเบิ่ง ที่มานก็มี เห็นหยังก็กระซอยได้บาดนี้ได้ บ่ได้เลอะเลย ก็เลาะก็เล่นเอาเบิด มันบ่เห็นเขาก็เล่นนี่ มือลุ้นน้ำทีมงานครับ มาพบบ่ทำ ฝนก็ตกพอดีเลย มันได้บ่ทำมานบ่ ได้แต้มหนึ่ง สุดยอดสุดยอด โอ้มังเงียวอะ
น้อง
ฝนก็มาพอดี
ก็เล่นบอกหลายก็เล่น
หลายบ่
เออซอยเป็นซอยซอยก็เล่น
เออ วางยาฝนตกแห้งทุกคนเปะหมดเครื่องของกะ นี่เลยก็พากันยางมือแล้วบัดนี้ ช่วยเลย ยันทีมงานทาเนี่ย โอ้มาว่าเลยทุกคน โอ้มีแนวกินด้วยนี่ สมควรนะมากินนี่ โอ้ยตัวบ้างทุกคนนี่ โอ้ว่านี่ อืม นี่
ว่าตะโกนบ้างหมักหมา
สุดๆเลยบาง
เลาะ เลาะมาทางนี้มีรุ่นเนี่ยวะ
เออคืนนี้
เดี๋ยวจะฝนตกหลักก่อน
เสานี่ได้นี่ได้
เห็นแต่คืนนี่
คืนนี้บ่
นี่แหละเขาจะพาจะมาเนี่ยว่าเลาะๆไปนี่ปลูกไม้หลาย
สมควรแล้วคำนี้เชเออ
เอ้ยมันฝนอ๋อว่าว่า พบเลย
<laughs> ไปกลับคือเก่า ยางอยู่หอดบอน แดดเด้สลานสลานบาดนี่ เห็น ห้อย ลงมากลับเลยคือสิเป็นทีมงานเฮากลับนำนะ มาลุ้นนำทีมงานเฮาบัดนี้ ได้ยัง คอย บ่ได้เลยอย่างเรามา พอทำกันนานฮอดขนาด คอยกลับก่อนเพิ่นสงสัยเพิ่นได้ยินเสียงของห้องนั่นแหละเพิ่น เฮาไปลอกมืออ่าก็ห้องนั่นแหละ คอยจะเข้าไปพัด มันซอยระยะไกลของคอยนะ ทีมงานเฮาคือสิมาฮอดหลายคนแล้วแหละ ได้ยินเสียงปะอุ้ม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 แหละ เมื่อยเลยทุกคน มานบ่ จีแลนอยู่ โอ้เขามาแล่นเนาะ
เป็นแรก
ได้ตัวนี้
ขึ้นเล่น
ไปแล้วกดได้บ่
ทำนะครับมันได้หอดอะไรอะไร
อืมขอสอง
พอสอง
ไปสาม นั่นย้ำเขาว่าได้ตัดโต้มันแต่
เออ โอ้
อืม ทีนี้มัน แห้งหมดตกอยู่ทางนั้นนะ
แห้งแห้งเลยอ่า ในพานภาษีก็มาอีก โอ้บ่ว่าเด้ชะแม่นอันนี้นะ
คอยสมมติ
โอ้สีมือยะทั้งหมด หาในพานภาษีว่าเพิ่นได้
เขาพูดเวลา
เขาพูดแล้ว เออ
เด้
โอ้ตัวนั้นแหละขาก
เด้ตอนนั้นเยอะ
เป็นผู้โคอีเลยเนาะ
แล้วว่ะ
ได้ไข่สองหน่วยคือเก่า
ไข่สองหน่วยเก้า
รอบนี้เฮ็ดเมนูเลิศเนี่ย
ก้อย
เมื่อคืนนี้เพิ่นอ้อมเลย
เก่งอยากก้อย
เออแกงแล้วก้อย
ลาบ
ลาบอีก
แรกลาบหมูเลย
เออ
มันได้กว่า
เนี่ยมันได้นะหมูกะ
เฮ็ดมาเพกินแล้วหมู
มาเพหมู ว่า
เห็นไหม
เนาะ ง่ายคือไร
หนูว่ากูมีเงินบ่
ตอนแรกก็เล่นมันก็ท่ายก็เล่นนั่นมันเสน่ห์ ไรยินก็เล่นมาเรายังอยู่บ่าสั่น ตีมอตีนนั่นนะ
ขาวๆนี่มักแต่ไรเออ
ใช่นะ ว่าเราพอได้จี
แม่นเจอแล้วเนาะหัวหน้า
เออ
ก็ได้ซอยย่อยย่อยแม่น แม่นเพิ่นแหละ
ก็คือนอนมาปั่นได้เนาะ
เออบ่ปานบ่
เออ
โอ้ยแล้วแล้วตัวนั้นแก่งบ่เฮ้ย
เออแกง แกงเล่นใส่ดอกโกบ
อ่าลองสีมือ
มันก่อยได้
เบาวาดมึงดูบัดนี่สิแซ่บข่อยบ่ คันแซ่บในมื้อหน้าเฮ็ดอี
บ่ได้
ข่อยซีมเบิ่งฮู้จักเนาะ ข่อยเฮ็ดบ่แซ่บแล้วเมื่อคืนนี่ยาสิเปลี่ยน
ยาตะเล่มือเลย
เลมือบ่ บ่เรียกตอกเฮ็ดข้าวจี่ได้จังหอมเนาะ ไปก้อยนะ
ก้อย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 เสื้อหมดแดงนะตะพานเป็กเอามาเนี่ย ไปซ่าหมดแดงนะ
ก้อยใส่หมูแดงเนาะ
อืม
มีมะนาวดิ มาวาดมะนาวหลายก็บ่มาเด้
ตัวนี้เสื้อลายรุ่นลาย
ปอ
เสื้อสอง
สองบ่วงก็ได้ใส่อีกบ่วงหนึง
เสื้อสองโลด
อืม
อืม ว่าหมดแดงเลยมีคักเนาะนี่
ไข่มันหลายเนาะ
บ่หมดแดงเสื้อนี่มีคักก็เลยนะ เอาไปคั้นนะอยู่ห้างนะครับซุ่มคัก
ครับ ได้เนี่ยคักแล้วนะ
ฮะ
เออพักเอาลง
ตอนนี้มันเป็นอะไรอยู่บ่ครับ
มันพี่ชม
เออ โย่ ไปไหมเอ้ย
อ้าวสุดยอดเลยบัดนี้ เห็นบ่เห็นบ่
ไข่เพิดนี่บ่
ไผเห็ดเพิ่น
ไปแล้ว
อืมอาหารการอยู่ก่อนกินก็พร้อมแล้วทุกคน
เอาให้ก่อนนะครับผมนะฮะมันยิงถึงบาทก่อนมันนะ
ก้อยแล้วก็
ที่เลย
อ้อมตัวนั้น
อะไรเด้อมันยิงสิบบาท
มามาทุกคนมากินข้าวกินน้ำน้ำกันแซ่บๆน้ำกัน
เป็น
ทีมงานหลายคน
มันมันยิงสิบบาท
เป็นเพิ่นก็จะเป็นเจ้าจำนะก็ได้
โอ้ โอ้แล้วแล้ว
ว่าผลงานการหาอยู่หากินรอบเช้าก็ถือประมาณคู่คนทุกคนเลยค่อยก็ พ่อได้แต่ก็เล่นรอบเช้าเนี่ย พอดีเห็นเขาเหาะตัวนึงแล้วก็ท่ามันออกมา ออกมากำลังจะสอยทีมงานเขาสอยก้อนแล้วมัน มันดีทีมงานเขามันก็ปบเลย สรุปก็คือบ่ได้ แต่ทีมงานเขาได้แล่น มาแล้วก็ กอยได้ กอยแล้วก็อ้อมในอ้อมจะดอยสโคปโอ้แสบคักขนาดทุกคนเลย เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับส่งไว้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้